ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ดอกไซคลาเมนมานะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวทุกคน ถือว่าดวงดีขึ้นเรื่อยๆ ยังไงวันนี้เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องออกอีก เพราะวันนี้เราจะมาทดสอบดวงกันนะคะทุกคน นี่นะคะหน้าตาสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่อยู่ในไข่ที่เราจะเปิดกันวันนี้ ก็บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ถูกใจขนาดนั้น แต่ว่ามาทดสอบดวงให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะคือไข่ทั้งเจ็ดฟองในรอบแรกของเรา เดี๋ยวเรามีอีกสองรอบนะคะทุกคน เช่นเคยนั่นแหละ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราอาจจะต้องเปิดเลย เพราะว่าบรรยากาศกำลังน่ารักเลยนะคะ มา น้องคอกคาทิสอาจจะออกตั้งแต่ฟองแรกเลยก็ได้นะคะ และ เฮ้ย เอาจริงคืออยากได้ตัวนี้ทุกคน คือแบบมันน่ารักมาก มันแบบน่ารักมากๆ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 เลยอะอ่ะ อันนี้ออกแล้ว ถือว่าตัวที่อยากได้ออกมาแล้วนะคะ นี่ คอกคาทิส คอกคาทิส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แมลงเต่าทอง นี่คือแมลงเต่าทอง อุ้ยหน้าตา หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ดูดูดู นี่เป็นไง อุ้ยมันก็น่ารักอยู่นะ สีสันสดใสนะคะทุกคน อ่ะถือว่าได้มาแล้วตัวนี้ไม่ต้องออกมาแล้วนะจ๊ะ Ladybug ฟองที่สามกันเลยค่ะ Enchanted Egg กด Ready พร้อมแล้วที่จะได้รับน้องคอกคาทิสมาอยู่ในฟาร์มของเรานะคะ เออ โอ้โห เดี๋ยวก่อนตัวโคตรเล็ก <laughs> ตัวเล็กมากทุกคนดูดิ อันนี้คือตัวใหญ่ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือตัวเล็กแบบ เล็กแบบเล็กจิ๋ว เล็กจิ๋วเต่าทองจิ๋วเลยอะแบบเนี้ย ตัวที่สี่ในรอบแรกของเรานะคะ น้องคอกคาทิสเนี่ย มาบินอยู่ในสวนเราก็น่าจะดีนะคะทุกคน เอาน้องตัวนี้ไปเดินก่อน มา <laughs> รู้สึกจะดวงไม่ดีแปลกๆวันนี้ ทำเลดีๆตรงนี้เราเปิดตรงนี้ตลอดนะคะ ยังไงก็ต้องได้ในสักวันหนึ่งแหละ มากันเลย ตัวแลในตำนาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สวัสดี เราเต่าท้องเอง พร้อมที่จะมาเดินในสวน Eyeyabee แล้วจับ ฟองสุดท้ายของรอบแรกกันค่ะทุกคน ลุ้นน้องคอกคาทิสกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดวง Eyeyabee ต้องดีต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าดีคลิปเดียวเข้าใจเปล่า โอ้ ได้พิกซี่มาอีกหนึ่งตัว เท่ากับว่ารอบแรกนะคะ ได้เต่าทองและพิกซี่ แค่นั้นเลย ไม่มีตัวอื่นเลยพี่น้อง ในเมื่อส่วนนี้นะคะ มันทำให้ Eyeyabee ดวงไม่ดีเลย มีไข่ทองคำช่วยเหลือก็ไม่สามารถช่วยเหลือดวง Eyeyabee ได้นะคะ <laughs> เพราะงั้นเราไปเปลี่ยนสวนดีกว่า เรายังไม่เคยเปิดไข่อีกสวนหนึ่งเลยนะคะทุกคน เราต้องเอาเคล็ดลับทั้งหมดงัดออกมาใช้ อ่า อันนี้ค่อนข้างจะโล่งนะคะ นี่โล่งไหม ก็เริ่มรกแล้วนะ <laughs> ปลูกผักทำ quest นะคะ สอง สาม สี่ อุ๊ยอยากได้อยู่นะ ทุกคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพราะว่ามันเป็นการทดสอบดวงนะคะ ว่าดวง Eyeyabee จะดีหรือเปล่า คือเหมือนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาแล้วเหลือไงทุกคน <laughs> พอเหลือผู้อยากได้อีกนะคะ อยากได้อีกจริงอ่ะมาดูความสามารถสัตว์ดีกว่านะคะ ladybug ก่อนเลย ก็คือแมลงเต่าทองสำหรับน้อง ladybug แมลงเต่าทองนะคะ ดอกไม้ทุกประเภท โตเร็วขึ้น หนึ่งจุดห้าแปด เท่ากันเลยทีเดียวอ่าไม่ว่าเราจะมีดอกอะไรอยู่ในสวนนะคะ จะโตเร็วขึ้น หนึ่งจุดห้าแปด เลยนะคะ ตัวต่อมาพิกซี่ที่เราอยากได้ดูดิอุ้ย น่ารักอ่ะชอบมากเลยทุกคนอะไรแบบกลมๆน่ารักน่ารักกว่าดีอ่ะอุ้ยน้องมีวิงวิงตรงแบบตรงตัวด้วยอ่ะไหนน้องบินให้ดูหน่อย เหมือนจะเป็นของแบบสัตว์ในอีเวนต์นะทุกคนที่ว่าปล่อยมาทุกชั่วโมงนะคะ เนี่ยเหมือนกันเลยอุ้ยแล้วมีเป็นของตัวเองแล้วว่าน่ารักมาก สำหรับน้องพิกซี่สุดน่ารักของเรานะคะทุกคนเขาบอกว่าทุกๆ สามจุดสามแปด นาทีเนี่ยน้องจะกระจายฝุ่นพิกซี่ออกมาเป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะคะ และต้นไม้ทุกต้นบริเวณรอบๆน้อง สิบห้าจุดสามเก้า สตั๊ดนะคะ จะโตเร็วขึ้นอีก สามสิบ วิในทุกๆวินาทีกันเลย และสิ่งอีกสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่น้องทำได้นะคะทุกคนคือผู้เล่นที่อยู่ใกล้เคียงน้องเนี่ยจะลอยตัวขึ้นได้ด้วย มาค่ะอีกสิบวิเท่านั้นน้องอยู่ไหนนู่นนู่นน้องอยู่นู่นนะคะมารอดูกันซิว่าน้องจะทำอะไรบ้าง เอ้ย นี่ไง เอ้ยเราลอยขึ้นจริง นี่ทุกคนดูสิอุ้ยลอยประมาณเท่านี้นะคะ เอ้ยน่ารัก ถ้าเรากระโดดด้วยมันก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึง อ่า แต่ว่าน้อง น้องมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย มาทำตรงนี้แล้วต้นไม้พี่จะโตตอนไหนอะ <laughs> อ่าประมาณนี้นะคะสำหรับน้องพิกซี่ของเรา น่ารักดี โอเคค่ะ นี่คือสัตว์สองตัวนะคะ ที่เราได้มาสองประเภท เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ารอบสองเนี่ยเราจะได้สัตว์แปลกใหม่มาพูดความสามารถให้ฟังกันอีกหรือเปล่านะคะไปะมาค่ะเซตที่สองพร้อมแล้วอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเจ็ดฟองตรงนี้โอ้ my god มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องออกแล้วไหมอ่าอันนี้ฟองแรกนะคะของเซตที่สองออกมาเป็น เออ เต่าทองอีกหนึ่งตัวตัวใหญ่ซะด้วย หนึ่งจุดเก้าเก้า ฟองต่อมานะคะฟองที่สองอ่าเนี่ยบิบิเดินผ่านด้วยบอกเลยว่าให้โชคลาภแน่นอน และเต่าทองอีกหนึ่งตัว ริมริมนะคะริมริมมาฟองนี้บ้างทำใจให้ดีเพราะว่าฟองนี้ไม่ใช่เต่าทองแน่นอนค่ะทุกคน และ เออพิกซี่สีเขียวใช่สีเขียวปะ เอามันคือสีชมพูเอ้าทุกตัวคือสีชมพูหมดเลยเหรออันนี้คือคิดว่าแบบมีสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูอะไรอย่างนี้คล้าๆกันไปนะคะแต่ก็เหมือนจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะพิกซี่ฟองต่อไปกันเลยหูเหลือสี่ฟองแล้วว่าใจหายเหมือนกันนะเนี่ยคือแบบมันมันหายไปค่อนข้างเร็วเลยนะไข่ <laughs> แล้วมันออกมาแต่เกลือๆทั้งนั้นเลยเนี่ยใครบอกเกลือไม่เกลือ เออ มาอีกหนึ่งตัวแล้วท่านพี่น้อง ฟองต่อมาเราไม่ได้ทำใจมาให้เกลือเลยนะคะวันนี้ เฮ้ย <laughs> บอกว่าไม่ได้ทำใจมาไงแล้ว มาฟ้าสดใสกันแล้วนะคะทุกคน เหลือสองฟอง โอ้โห เหลือสองฟองแล้วเหรอ เร็วมากเลยอะ <laughs> นี่แหละ นี่แหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หวัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออ เต่าทองขนองใจ ฟองสุดท้ายของเซตที่สองนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ Eyeyabee ด้วยนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะออกมาแค่คลิปที่แล้วคลิปเดียวเลยใช่ไหมฮะ คลิปนี้คือจะไม่ออกใช่เปล่า ออกเถอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ทุกคน นี่มันตัว สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่หว่า เย้ ยังมีดวงกับเขาอยู่บ้างนะคะ หุย ดูดิ น่ารักมากเลยอะ เท่ แบบเท่แบบ โอ้โห เท่เลยหนู ดู โอ้โห Eyeyabee ยังไม่สิ้นดวงนะคะ บอกให้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีใจแล้ว เอา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะทุกคน ไม่ใช่น้อยๆแหละ ไม่ใช่เยอะๆนะคะทุกคน มันน้อยอยู่นะ <laughs> สำหรับความสามารถของน้องกิมเมอริงสไปนะคะ ทุกๆ สามจุดสามแปด นาที น้องจะบินไปที่ผลไม้ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็แปะสถานะกิมเบอริงนั่นเอง ไม่แตกต่างจากผึ้งน้อยนะคะ ผึ้งน้อยก็บินไปที่ผลไม้ใกล้เคียง แล้วก็แปะสถานะพูลิเนตนั่นเอง <laughs> ก็จะว่าไปคือมันก็น่ารักอยู่นะ แต่ว่าพอมันหมดอีเวนต์แล้วมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไงทุกคนนึกออกปะ นอกจากสำหรับคนที่อยากจะแปะสถานะให้ผลไม้ของตัวเองเยอะๆ หลายๆอันหลากหลายอะไรแบบนี้ แต่อย่างน้อยเราได้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาหนึ่งตัวใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะคะว่ามัน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จริงไหม เฮ้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนมันคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อุ๊ย ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็น้อยอยู่นะ แต่เราได้มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จงมา ไปค่ะ ไปรอดูรอบที่สามกัน ไป ไข่รอบสุดท้ายของคลิปนี้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วตาม Eyeyabee คนนี้มาหาตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันต่อไป คนดวงดีอย่าง Eyeyabee ต้องได้แน่นอน เออ เอาพิกซี่มาอีกหนึ่งตัว ไปต่อแบบว่องไวกันเลยทีเดียว พิกซี่อีกไหมล่ะ เอาพิกซี่หรือว่าเต่าทองดีล่ะ อ่า เลือกเป็นพิกซี่ เริ่มรู้สึกว่าอยากได้อิมแล้วนะ ตัวอิมอะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้อิม แล้วก็ยังไม่ได้ เอ่อ น้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชื่ออะไรนะลืม ใส่ใจมากเลย ดูดิ <laughs> จะออกไหมเนี่ย ชื่อยังจำไม่ได้เลย คอคทิส เออ คอคทิส มายัง อ๋อ ยังนะ อาจจะยังนะ คุ้นคุ้นหน้าไหม เห็นจนบ่อย เห็นจนเบื่อ เอาจริงๆ ฟองต่อมาคือฟองนี้แหละค่ะ เดี๋ยวฟองกลางเนี่ย เราไว้เปิดที่หลังเหมือนเดิมเลยนะคะ เอ้ย มาเน่ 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 ใช่ปะ ใช่ปะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะ เฮ้ย รู้สึกว่าเซตนี้พิกซี่ออกรัวๆเลยค่ะ เออเซตเซตที่สองหรือเซตแรกนะที่ว่าออกเต่าทองรัวๆอันนี้พิกซี่รัวๆเลยค่ะโอ้โหเริ่มเริ่มไม่ชอบอะนะ <laughs> เริ่มไม่ชอบใจอย่างยิ่งอะนะหาตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มันยากมันเย็นจริงๆเลยนะคะเนี่ย เฮ้ยเราได้อิมทุกคน น้องอิมมาแล้วนี่คือตัวแปลกใหม่นะคะที่เรายังไม่เคยได้เหลือสองฟองสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราได้ทุกตัวแล้วนะคะเหลือแค่เอ่อคอคอทิสแค่นั้นที่ยังไม่ได้ต้องมาแล้วปะต้องมาแล้วต้องมาแล้ว โอ้โหเต่าทองขนองใจอีกแล้วหรอฟองสุดท้ายทุกคนตื่นเต้นกันไหม หรือว่าไม่ตื่นเต้นเพราะว่า Eyeyabee คงไม่ได้ <laughs> เออตื่นเต้นตื่นเต้นให้หน่อยนะตื่นเต้นให้หน่อยนะทุกคนนะเออ และ นี่คือน้องอิมนะคะที่เราได้มาหุ้ยเท่จริงคิดว่าเท่แค่ในรูปนะคะแต่ตัวจริงก็เท่เหมือนกันไปไปปล่อยน้องกันความสามารถของน้องอิมนะคะเขาบอกว่าทุกๆหกนาทีหกสิบหกวิน้องอิมเนี่ยจะชวนเราเล่นวิ่งไล่จับอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวและถ้าเราจับน้องอิมได้นะคะเรามีโอกาสได้ของรางวัลแบบสุ่มนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจับอิมได้สำเร็จเนี่ยมีโอกาสเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่น้องจะชวนเราเล่นอีกรอบหนึ่งถือว่าเป็นความสามารถแปลกใหม่นะคะตั้งแต่อ่านความสามารถน้องมาเนี่ยไม่เห็นมีตัวไหนที่ทำได้นะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าเวลาน้องชวนเราวิ่งเล่นไล่จับเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่ไงเชิญคุณเล่นไล่จับแล้วไหนน้องอยู่ไหน ไปไหนแล้ววะ อ้ายตัวยิ่งเล็กๆอยู่ มองไม่เห็น เอ้ยหายทุกคน <laughs> ทำไมน้องหายไปอะ เห็นปะทุกคนเห็นปะ ไม่เห็นเลยนะคะตอนนี้ทำไมน้องหายไปไหนอะ หาย อุ้ยนู่นทุกคนเห็นแล้วน้องวิ่งไปนู่นเลยโอ้โหแล้วเราวิ่งจะวิ่งทันไหมเนี่ยนู่นนู่นนู่นเห็นปะทุกคน เอ้ยไปเร็วเราต้องจับน้องให้ได้ จับจับเอ้ยโอ้โหวิ่งเร็วมากโอ้ my god อย่าจูพี่น้องอย่าจูพี่ จับยังไงไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดไป เฮ้ยน้องโอ้โห วิ่งอย่างเร็วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมา น้องใจลายอ่ะน้องวิ่งโคตรเร็วเลยเฮ้ยจับได้แล้วได้รางวัลคือ trading ticket โอ้ ก็ให้รางวัลแบบสุ่ม อันนี้คือเราจับได้อีกป่ะหรือว่าน้องกลับบ้านแล้ว อ๋อกลับบ้านแล้วนะคะ อ๋อก็คือน้องสามารถวิ่งออกมานอกสวนได้เลยแล้วน้องวิ่งเร็วมาก <laughs> เกือบจับไม่ทันเนี่ยถ้าน้องไม่หยุดอยู่กับที่นี่คือจับไม่ทันเลยนะก็ถือว่าดวงไม่แย่เท่าไหร่นะตอนแรกคิดว่าจะได้แค่สามตัวแรกซะแล้วนะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะบ๊ายบาย